สวัสดีครับผมหม่อมถนัดหิวนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ ร้านกาแฟนะครับ อยู่ที่ร้าน หน้าสวนน้ำจันทบุรีนะครับ ก็คือ ร้านกาแฟเคนะครับ ร้านกาแฟเคนะครับ อันนี้ก็ ข้างนอกก็อาจจะ ตกแต่ง ลานน้ำพุด้วยเป็น ขนาดพิเศษครับ ดีครับร้านเค นะครับ อันนี้ก็เป็นพระพีพีครับ ตอนนี้ผมก็ เคยมาตั้งแต่เด็กแล้วครับ นี่ครับร้านกาแฟเค นะครับ ก็มี เมื่อกี้ผมสั่งน้ำไปนะครับ ก็คือชานมไทยปั่นนะครับ ตอนนี้ผมอยู่โต๊ะที่เจ็ดนะครับ อันนี้ก็คือเก้าอี้ เก้าอี้แบบ first class นะครับ นี่ครับนั่งสบายนะ อ่า สบายจังเลย อันนี้ครับ อันนี้ก็คือเอ่อ สวยงามมากครับ ข้อดีคือแอร์เย็นครับ อ่า ไม่มีข้อเสียครับ
บอกฉันหน่อยได้ไหม ก่อนที่เธอจะจากไป ก่อนที่ลมหายใจ ฉันจะสิ้นสุด
นั่งสะดวกสบายนะครับ ก็อันนี้ครับดีดีครับ โอ้ประตูสไลด์ นะฮะ แล้วก็มีเอ่อ ใช้ไรพอเก่าเลยครับ ร้านกาแฟร้านเคลหน้าสวนน้ำจันทร์นะครับ ข้างโน้นครับก็เป็นร้านโรมิตนะครับ เดี๋ยววันเราจะลองมากิน นะครับ เนี่ยผมเอ่อถ่ายสอยพอน้ำพุเนี่ยแหละ นะ สวยงามมากเลยอ่ะ ชานมไทยปั่นมันน่ากินมากเลยครับ เมื่อกี้แม่ก็สั่งน้ำเขียวปั่น ชานมไทยปั่นก็น่ากินครับ น้ำเขียวปั่นก็น่าโดนครับ อืม อร่อย อร่อยครับผม อร่อยครับ ไปละเจอคลิปหน้าครับ น้ำเขียวปั่นครับ ชิมครับ อืม อร่อย อร่อยครับ
เจมส์กับ เจมส์กับเฟิร์นปิกนิกมันไม่ยอมมาชวนมันมามันก็ไม่มาเมื่อกี้จะมาซื้อกับข้าว
น้ำเขียวครับ อร่อยนะ มันเป็นน้ำเขียวเฮลซ์บลูบอยแล้วก็เอามาปั่นนะ ไม่ใส่แอลกอฮอล์นะ อร่อยครับ ไปละ หิวน้ำ